วันนี้นะครับผมมายื่นหนังสือ ต่อประธานคณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับ เพื่อขอให้ชะลอเรื่องการส่ง กรณีนะครับทุนสื่อของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยนะครับ ทุกท่านครับเป็นที่ทราบกันดีว่าวันที่ 13 กรกฎาคมอีกแค่ 2 วันนะครับ จะเป็นการลงมติ บุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ ถือว่าเป็นบุคคลที่ แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลเสนอชื่อให้เป็นบุคคล นะครับ ผู้จะมาดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี การที่กกต.นะครับจะส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ ในช่วงระยะเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับ ผมมองว่าไม่ได้มีความจำเป็น ไม่ได้มีความรีบด่วนเร่งด่วนขนาดจะต้องทำอย่างนั้น นะครับ มันมองเป็นอื่นไปไม่ได้ ถ้าทำอย่างนั้นก็คือเกมการเมือง ท้ายที่สุดแล้วมันจะเกิดผลเสียกับการตั้งนะครับ รัฐบาล มาบริหารประเทศ และสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับพี่น้องประชาชนก็จะได้รับผลกระทบนะครับทำให้เกิดสุญญากาศในตอนนั้นนะครับ แม้ว่านะครับคำพิพากษาหรือคำสั่งรับเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ จะไม่สามารถที่จะ ให้คุณพิธาไม่นะครับ คือคุณพิธาสามารถจะยังคงเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าผ่านในการโหวตมติลงได้ นะครับ คุณพิธาก็ไม่สามารถที่จะดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีจะเกิดช่องว่างเกิดสุญญากาศตอนนั้นนะครับ ประการสำคัญที่สุดก่อนหน้าที่จะมีการโหวตเนี่ยนะฮะมันจะไป support ไปสนับสนุนให้คนที่ไม่ต้องการจะโหวตคุณพิธาอยู่แล้วนะครับ สร้างความชอบธรรมให้กับตัวเองเอาข้ออ้างตรงนี้เพื่อที่จะไม่โหวตทำให้ตัวเองดูดี ดังนั้นแล้วก็มองว่าไม่มีความจำเป็นไม่มีความเร่งด่วนอะไรจะส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยในตอนนี้เลยนะครับ ดังนั้นมายื่นหนังสือเพื่อขอความกรุณาให้ประธานกกต.โปรดระงับนะครับ หรือชะลอการส่งเรื่องของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ ต่อศาลรัฐธรรมนูญออกไป ซึ่งหากเป็นอย่างนั้นนะครับถ้ากกต.ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวันพรุ่งนี้สมมุติ ผมก็จะไปยื่นร้องคัดค้านต่อศาลรัฐธรรมนูญ นะครับ เพื่อขอให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ยกคำร้องในส่วนที่ขอให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ หยุดปฏิบัติหน้าที่ด้วยเช่นกันนะครับ
ครับอย่างกรณีถ้าเกิดว่าคุณพิธาถูกรับเลือกโหวตเลือกชนะในสภาเป็นนายกเนี่ยจะมีการยื่นหลังนี่จะเกิดผลดีหรือผลเสียต่อคุณพิธายังไง
ครับ คุณพิธาไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้ แล้วใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี ใครจะมาบริหารประเทศ เกิดช่องว่างสุญญากาศ เกิดความวุ่นวายนะครับ ไปกันใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าคำสั่งหรือคำพิพากษา ของศาลรัฐธรรมนูญในการรับเรื่องนะครับ ถ้าสมมุติศาลรัฐธรรมนูญรับสองเรื่อง ความจริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องไว้พิจารณาบวกคำขอเพิ่มเติมนะครับ ที่กกตจะส่งไปก็คือขอให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งน่าจะรับไว้ในสองส่วนสองเรื่อง ทั้งในส่วนคดีหลักและขอให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ เกิดอะไรขึ้นครับ เกิดสุญญากาศ เกิดความวุ่นวายในประเทศนะครับกกตอยากเห็นมิติอย่างนั้นเกิดขึ้นในประเทศไทยเหรอครับ คือแค่นะครับกกตถ้าหากว่าจะส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ ซึ่งผมมองว่าไม่มีความจำเป็นผมมายื่นเรื่อง มาคัดค้านหลายรอบผมย้ำจุดเดิมว่าไม่มีความจำเป็นในกรณีหุ้นสื่อเนี่ยจะส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ แม้นะครับกกตยืนยันนะครับจะส่งแหละก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้หลังจากมีการโหวตรอบแรกไปเสียก่อน ก็ไม่เกิดความเสียหายนะครับ ไม่ทำให้กระบวนการในส่วนของกกตจะเสียไปหรือล่าช้าไปแต่อย่างใดเลยนะครับ ไม่มีความจำเป็นอะไรเลยนะครับ